วันศุกร์ที่ 13 กรกฎาคมแล้วนี้นะคะคุณผู้ชมคะที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยว่าการร่างรัฐธรรมนูญการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองหรือไม่นะคะวันนี้จะมาฟังนักวิชาการจาก 3 มุมนะคะร่วมกันวิเคราะห์ทั้งนักสันติวิธีนักรัฐศาสตร์และนักนิติศาสตร์ค่ะท่านแรกค่ะพลเอกเอกชัย ศรีวิลาศค่ะผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลถัดไปนะคะรองศาสตราจารย์ตระกูลมีชัยจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะและอาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์นะคะเป็นนักกฎหมายอิสระค่ะสวัสดีทั้ง3ท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ครับ
ตอนนี้พูดถึงกันมากมายนะคะบรรยากาศที่เกิดขึ้นรวมถึงมีข้อที่ออกมาแสดงความเห็นกันหลากหลายแง่มุมอาจารย์วีรพัฒน์ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายนะคะความเห็นต่างๆที่เกิดขึ้นจะกดดันต่อคำวินิจฉัยของศาลในศุกร์ 13 นี้ไหมคะ
ผมคิดว่าเวลาศาลกำลังจะมีคำวินิจฉัยหรือมีคำตัดสินเนี่ยนะครับสิ่งที่เราไม่ควรทำเนี่ยคือไม่ควรไปชี้นำว่าศาลต้องตัดสินแบบนี้ต้องตัดสินแบบนั้นเท่านั้นแต่การที่มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าหลังจะไปฟังมาแล้วประชาชนติดตามทางโทรทัศน์เนี่ยนะครับมีความเห็นว่ามันน่าจะออกมาได้ทางไหนบ้างและทางไหนเนี่ยที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศมากที่สุดคือไม่ได้ไปกดดันศาลแต่บอกว่าถ้าเกิดมองแบบประชาชนคนดูเนี่ยคิดเห็นอย่างไรเนี่ยเป็นการแสดงความเห็นตามปกติผมไม่คิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่แสดงความเห็นกันมาเนี่ยนะครับจะเป็นการไปกดดันหรือไปชี้นำศาลแต่หากไปพูดเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องการแสดงความเห็นทางกฎหมายหรือความเห็นของคนทั่วๆไปที่คิดถึงคดีเนี่ยนะครับเช่นไปบอกว่าจะต้องไปเตรียมคนเตรียมม็อบเตรียมอะไรผมว่าอันนั้นไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ
หมายความว่าตอนนี้ศาลรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายได้เต็มที่
ถูกต้องครับคือโดยปกติเนี่ยระบบไต่สวนที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้เนี่ยศาลจะเป็นผู้แสวงหาข้อเท็จจริงด้วยตัวเองได้ไม่เหมือนกับคดีในศาลแพ่งธรรมดาที่อาจจะเป็นระบบกล่าวหาซึ่งต้องศาลจะต้องฟังเฉพาะสิ่งที่ทนายโจทก์ทนายจำเลยเนี่ยเขากล่าวขึ้นอ้างกันมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครมีความเห็นมีข้อเท็จจริงอะไรที่แสดงออกมาเนี่ยนะครับถามว่าศาลสามารถไต่สวนแสวงหาข้อเท็จจริงด้วยตัวเองได้ไหมหากยังไม่ปิดการแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ยก็ทำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะในฐานะนักรัฐศาสตร์ค่ะอาจารย์ตระกูลคะมีประเด็นอะไรที่เราจะต้องจับตามองในวันศุกร์ที่ 13 นี้เป็นพิเศษ
ผมคิดว่าการที่เราจะมองประเด็นที่ 13 เนี่ยนะครับ ประเด็นแรกคือ เราต้องให้ศาลเนี่ย ทำหน้าที่ และผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกคนนั้นเนี่ยฟังว่าศาลนั้นวินิจฉัยอย่างไร ฟังด้วยเหตุและผลนะครับประการต่อมาผมคิดว่าวันที่ 13 นั้นเราจะต้องให้ความสนใจคือว่า ขบวนการของการเคลื่อนไหวหรือขบวนการของการกดดันทั้งหลายนั้นเนี่ย ถ้าเราพยายามศึกษา ย้อนหลังทางการเมืองไปในปี 4243 กระบวนการเหล่านี้ก็เคยเกิดขึ้น และเราต้องเอาบทเรียนในเมื่อ10 กว่าปีมาแล้วที่เกิดกระบวนการของการกดดันนะ มันไปพลิกหรือไปเปลี่ยน การตัดสินใจของศาลหรือไม่ ถ้าเผื่อกระบวนการเหล่านั้นยังมีอิทธิพลต่อการตัดสินของศาลที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการไต่สวนหาข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างที่ทางอาจารย์ว่าแต่ถ้าเกิดจากแรงกดดันของกลุ่มพลังต่างๆผมคิดว่าอันนี้อันตรายเพราะบทเรียนเมื่อ10 กว่าปีมาแล้วเนี่ยมันชี้ให้เห็นและมันจะนำมาสู่ปัญหาต่างๆตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าประชาชนนั้นจะต้องฟังเหตุและผลซึ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวิพากษ์วิจารณ์ได้ และก็เป็นสิ่งที่เปิดเผยทั้งคำวินิจฉัยกลางและคำวินิจฉัยส่วนตัวเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตุลาการศาลแต่ละคนนั้นค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังในการที่ตัดสินและเขียนคำวินิจฉัยส่วนตัวครับ
ความเห็นตอนนี้ที่ออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นจากฝ่ายผู้ร้องผู้ถูกร้องถือว่าเป็นกระบวนการกดดันไหมคะรวมถึงผู้เฝ้าดูด้วยที่อาจจะมีการเคลื่อนไหว
ผมคิดว่า คนที่เฝ้าดูเนี่ยนะครับอาจจะดูได้ไม่ครบอาจถ้าเผื่อไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยอาจจะฟังได้ไม่ครบแล้วก็ยังแยกประเด็นยังไม่ชัดเจนแต่ผมคิดว่าศาลเนี่ยถ้าที่ผมฟังมาผมอาจจะพลาดได้บางช่วงบางโอกาสเนี่ยถ้าที่ผมฟังมาผมคิดว่าศาลนั้นนะฟังและพยายามจี้ในประเด็นหลายๆประเด็นที่ศาลยังสงสัยและดูเหมือนว่าศาลอยากจะขอคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่าง ซึ่งเนื้อหาที่นี้ต้องน่าสังเกตให้ดีว่าคำวินิจฉัยของศาลที่เขียนมาเนี่ยจากการขอคำมั่นสัญญานั้นจะเป็นเหตุที่จะทำให้ศาลตัดสินหรือวินิจฉัยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่อันนี้น่าศึกษามากผมบอกลูกศิษย์ผมว่าต้องศึกษานะศึกษาในเชิงของกระบวนการของเนื้อหากระบวนการของการคิดและการตัดสินใจของศาลนะครับ
มุมมองนักสันติวิธีค่ะจับตามองอะไรเป็นพิเศษคะ
ก็ผมก็ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณศาลด้วยที่ทำงานก็ได้มองเห็นถึงอารมณ์ของคน แล้วก็ในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็มีโอกาสเดินทางไปต่างจังหวัดแต่ละที่ ได้เห็นอารมณ์ของคนที่รู้สึกยังมีความกังวลต่อเรื่องนี้มากเลย กังวลว่า มันจะออกมาอย่างไงที่เขาจะถามตรงนี้นะครับแต่ว่าผมก็มองว่า ในกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมก็ยังมีความเชื่อว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับฟังเสียงต่างๆเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ให้ความสนใจมากกว่า เดิมๆที่ผ่านมาเพราะว่าสิ่งที่ตัดสินออกไปเนี่ยมันจะเป็นผลที่กระทบต่อไม่ใช่เฉพาะแค่พรรคการเมืองมันกระทบต่อสังคมโดยรวมด้วยอันนี้สำคัญมากเลยแล้วสังคมก็มีความกังวลเรื่องนี้มากนะครับ แต่ถามว่าเอ๊ะผมกังวลเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน ผมว่า พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยโดนตัดสินแล้วก็ยุบพรรคมา2 ครั้งแล้วก็ไม่เห็นจะน่าจะกังวลมากถึงอะไรเดือดร้อนเพราะตัดสินมา2 ครั้งแล้วเวลาพอตัดสินอีกครั้งที่3แล้วไม่ให้มีการตัดสินโดยการเลือกตั้งใหม่ก็ดูผลตอนนั้นออกมาอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าตอนนี้ผมเห็นบรรยากาศที่หน้าศาลเนี่ยมีการนำเอา กำลังของทั้งสองฝ่ายออกเนี่ยออกมา อันนี้ต่างหากที่น่าห่วงกังวล
ค่ะ
คือถ้าเผื่อกำลังออกมาเหมือนอดีตแต่ก่อนเนี่ยแล้วก็อยู่กันคนละพื้นที่เนี่ยไม่เป็นไร นะสิ่งที่กำลังระยะหลังเนี่ยออกมาแล้วอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน เช่นอีกฝ่ายหนึ่งอยู่หน้ารัฐสภาอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ที่ลานพระรูปอย่างที่ผ่านมาอันนี้ผมห่วงมากเลยนะ
เป็นภาพที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าเผื่อเกิดขึ้นอย่างเงี้ยผมไม่ต้องอะไรมากเลยครับแค่สองคนมีเรื่องกันเนี่ยก็นำไปสู่ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่จะ ห้ามหันตะลุมบอลกันได้ก็เช่นเดียวกันนี่ที่บริเวณศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วยกัน แล้วสองฝ่ายเนี่ยไม่ใช่สองฝ่ายที่บอกว่าเป็นฝ่ายที่อยากมานั่งรับฟังเพื่อดูแล้วก็มาเชียร์ไม่ใช่ครับ ฝ่ายหนึ่งเอาเรียกว่ากำลัง เก่าๆที่เคยอยู่ในป่าอะไรต่างๆเนี่ยออกมาอีกฝ่ายหนึ่งก็เอากำลังของตัวเองเนี่ยที่ได้ฝึกปรืออะไรเนี่ยออกมาตรงนี้ที่อันตรายซึ่งตรงนี้เป็นการเหมือนกับว่ามาออกมาท้าทายกันอย่างเงี้ยไม่เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่อเกิดมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยกลับกลายเป็นผลเสียของทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่เป็นผลดีนะครับไม่ได้ดีกับใครเลยเป็นผลเสีย แม้แต่ทางพื้นที่ทางการเมืองเนี่ยคิดว่าจะได้คะแนนการเมืองมากขึ้นก็ไม่ได้มากขึ้นนะอันนี้ผมมีข้อสังเกตตรงนี้ครับ
ค่ะเชื่อว่าประชาชนก็จับตามองอยู่นะคะถึงความเคลื่อนไหวของแต่ละฝ่ายเมื่อพูดถึงเนื้อหานะคะในการที่ศาลจะต้องพิจารณานะคะอาจารย์วีรพัฒน์ทางผู้ถูกร้องเองบอกว่าเรื่องของการตั้งข้อสังเกตในครั้งนี้เป็นการสร้างจินตนาการเป็นการสร้างจินตภาพแต่ว่าฝ่ายผู้ร้องเองก็บอกว่าการมีเจตนาก็อาจจะเป็นการทำความจริงให้ปรากฏตรงนี้จะนำไปสู่การพิจารณาหรือว่าเข้าสู่กระบวนการทางความคิดของศาลยังไงบ้างคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยในมุมมองผมนะครับผมไปนั่งฟังการไต่สวนพยานมาทั้ง2วันนี่นะครับ ผมยังฟังไม่ออกเลยจากฝ่ายผู้ร้องว่าการล้มล้างการปกครองในความหมายของเขาเนี่ยคืออย่างไรนะครับเหมือนกับคำถามที่คุณณัฐาเปิดรายการวันนี้คุณณัฐาถามว่านำไปสู่การล้มล้างการปกครองหรือเปล่าแต่หากเรากลับไปดูกฎหมายคือมาตรา 68 วรรค 2เนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่านำไปสู่นะครับแต่การกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองคือคุณต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ว่าบัดนี้เนี่ยมีการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองนะครับเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เนี่ยนะครับมาครั้งที่วาระ2เนี่ยมันกำลังล้มล้างการปกครองอย่างไรซึ่งก็ตอบไม่ได้ผมฟังพลเอกสมเจตบุญถนอมนะครับท่านก็หลุดคำพูดออกมาครับในเวทีศาลเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นการคาดการณ์เป็นการคาดคะเนวันที่2ท่านหลุดมาครับว่าเป็นการจินตนาการพรรคประชาธิปัตย์เองก็ไม่สามารถหาหลักฐานตรงนี้หยิบขึ้นมาได้แต่ต้องไปหยิบหลักฐานนอกสภามาคือหลักฐานเวทีแกนนำนปชหลักฐานคำพูดคุณทักษิณและโยงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องเนื้อเดียวกันผมมานั่งคิดว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดคุณจะบอกว่าการแก้ไขสภาเป็นการล้มล้างการปกครองทำไมคุณไม่เอาหลักฐานของสมาชิกสภามาล่ะเพราะมันไม่มีหลักฐานนะครับถ้าถามว่าอะไรคือจุดที่เป็นจุดอ่อนมากที่สุดสำหรับฝ่ายผู้ร้องนะครับก็คือเรื่องนี้แหละครับว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้คำว่าล้มล้างการปกครองเนี่ยคืออะไรและมันเกิดขึ้นหรือยังมีคนถามพลเอกสมเจตนะครับไต่สวนพยานบอกว่าแล้วมันต่างกันไหมกับที่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันต่างกันไหมกับตอนสมัยคมช.
รัฐประหารยึดอำนาจและท่านเองก็เป็นหัวหน้าสำนักงานธุรการคมช.ท่านก็บอกว่าไม่ต่างกันเหมือนกันแหละเพียงแต่ครั้งนี้เนี่ยทำด้วยกฎหมายครั้งนั้นทำด้วยรถถังผมมานั่งฟังในฐานะคนฟังผมไม่ได้เข้าข้างใครแต่ผมมันไม่เหมือนกันนะครับนี่เขากำลังจะแก้รัฐธรรมนูญนะครับนำไปสู่สสรที่มาจากการเลือกตั้งแล้วมันจะเป็นเหมือนกับรัฐประหารซึ่งอยู่ดีเนี่ยเอารองเท้าบูทมากดประชาชนได้อย่างไรผมว่าเนี่ยคือจุดที่อ่อนที่สุดสำหรับฝ่ายผู้ร้องนะครับ
มุมมองทางด้านรัฐศาสตร์ค่ะอาจารย์คะ
ผมมองจากคำว่าจินตภาพ การสร้างจินตภาพในเชิงรัฐศาสตร์ เราจะมองเหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ยเราต้องมองว่าภาพข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วหลังจากมองภาพข้างหน้าเสร็จแล้วเรามองภาพข้างหลังมองภาพข้างๆองค์ประกอบของภาพที่เรามองทั้งหมดนั้นมันก่อให้เกิดอะไรการเมืองนั้นเป็นเรื่องของการ คาดการณ์การวิเคราะห์ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วเขียนเป็นกฎหมายแล้วเขียนรัฐธรรมนูญแล้วเป็นเรื่องทางนิติศาสตร์ที่ต้องมองว่ามันเขียนแล้วมันผิดแล้วหรือไม่แต่รัฐศาสตร์นั้นบางครั้งเราต้องวิเคราะห์และเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นแบบนี้วิธีการป้องกันไม่ให้เกิดจะป้องกันได้โดยวิธีใด ดังนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญนั้นมันมีทั้งนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์อยู่ตัวเองถ้าเรามองตัวบทของรัฐธรรมนูญในมาตราต่างๆอาจจะเห็นว่าถ้ามองในเชิงนิติศาสตร์ตัวบทว่าอย่างนี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่ในเชิงรัฐศาสตร์เราจะต้องวิเคราะห์ให้เห็นว่าความเป็นมาของเรื่องนี้มันเกิดจากเหตุอะไรใครคือตัวแสดงใครคือตัวละครใครแสดงเจตนารมณ์ว่าอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคาดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นดังนั้นถ้าจะเป็นอย่างนั้นวิธีการในการป้องกันไม่ให้เกิดจะกระทำอย่างไรดังนั้นในการมองเนี่ยผมคิดว่าจะมองในเชิงของ ตัวบทของรัฐธรรมนูญเองว่ามันกระทำแล้วหรือยังหรือมองในการของการวิเคราะห์ความเป็นมาและสิ่งที่จะเกิดขึ้นทุกคนมองได้ทั้งสองทางนะครับเพียงแต่ว่าเวลาจะตัดสินเนี่ยผมคิดว่าทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านอาจจะต้องเอาน้ำหนักของทั้งสองทางมามอง อะไรคงไม่ได้มองว่าถูกหรือผิดอย่างเดียวแต่ต้องมองว่าแล้วบ้านเมืองของเราเนี่ย ถ้ามองเดินไปทางด้านนี้จะไปอย่างไหนเดินทางบ้านนี้จะไปแบบไหนเหมือนกับที่ท่านพลเอกเอกชัยพูดว่าปัญหาของบ้านเมือง ศาลเนี่ยหรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านอาจจะต้องมองถึงขนาดที่ว่าการที่ท่านตัดสินใจลงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรตามมานะครับ
ต้องมองไปข้างหน้าด้วย
ต้องมองว่าจะเกิดอะไรตามมาและสิ่งที่เกิดนั้นมันจะทำลายระบบทำลายกลไกหรือก่อให้เกิดปัญหาอะไรมาบ้างอันนี้ต้องมองครับถ้าไม่มองแล้วเนี่ยบ้านเมืองเราลำบากเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีไว้เพื่อพิทักษ์และปกป้อง รัฐธรรมนูญพิทักษ์ไว้ปกป้องระบบและกระบวนการของการปกครองตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ดังนั้นต้องมองให้รอบด้านครับ
ค่ะ อาจารย์เอกชัยนะคะได้ติดตามเรื่องของการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้มีการวิเคราะห์กันหลายแนวทางเลยนะคะถึงคำวินิจฉัยที่จะออกมาดูแล้วเนี่ยแนวทางไหนที่ศาลจะรับไว้พิจารณามากที่สุด
คือผมดูแล้วตอนนี้ กระแสสังคมก็แรงนะ แล้วก็แต่ละฝ่ายก็คาดหวังว่าจะออกมา ในทางด้านของที่ตัวเองต้องการแต่ผมมองอย่างนี้ว่า ในเรื่องเกี่ยวกับการคาดการณ์และจินตนาการของคนเนี่ย คือต้องไปดูลึกๆว่ามาจากข้อมูลจากความจริง หรือมาจากอคติที่อยู่ข้างในอันนี้สำคัญยิ่งเลย การคาดการณ์ที่มีอคติเนี่ยนำไปสู่การที่จะ วินิจฉัยหรือทำอะไรเนี่ยที่ผิดพลาดอันนี้พูดถึงในแง่ของทั้งสองฝ่ายนะครับอย่างเช่นอีกฝ่ายหนึ่งคาดการณ์ว่าถ้าเผื่อปล่อยให้มีการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญต่อไปอย่างนี้ก็อาจจะไปครอบครองเรื่องอำนาจทั้งหมดแล้วก็จะทำให้เป็นการเผด็จการรัฐสภาเหมือนอย่างเดิมอันนี้เป็นการคาดการณ์ที่เกิดขึ้น อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าถ้าเผื่อปล่อยให้ระบบการตรวจสอบในเรื่องรัฐสภาเป็นยังเป็นอย่างนี้ต่อนักการเมืองเนี่ยก็จะทำให้นักการเมืองเนี่ยก็ไม่มีอิสระแล้วรัฐเมืองก็จะทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็จะถูก กำจัดไปโดยสุดท้ายเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญตอนนี้ก็ขึ้นมาสู่ ศาลรัฐธรรมนูญเอง ทุกฝ่ายนะครับผมก็คิดว่าก็จะมองศาลรัฐธรรมนูญกันว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีจินตนาการหรือมองภาพต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไปด้วยความเที่ยงธรรม ไปด้วยความไม่มีอคติไปด้วยจากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยที่คนก็สงสัยอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้จะสร้างคุณค่าเกิดกับตัวเองได้
ค่ะ
โดยการที่ เอาข้อมูลทั้งหมดจากการที่ได้รับหลักฐานทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วก็นำมาสู่กระบวนการตัดสินใจถ้าเผื่อการตัดสินใจของท่านออกมาแล้วขั้นชี้แจงต่างๆมาคนบอกเออใช่มันอย่างนี้ปั๊บเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนี้จะมีคุณค่าสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อแน่ว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องใคร่ครวญตรงนี้แล้วนะผมทายใจท่านว่าท่านต้องใคร่ครวญเรื่องนี้แล้วอย่างมากเลยอาจจะอย่างมากกว่าคดีต่างๆที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปเพราะคดีนี้ไม่ใช่เป็นแค่บุคคลเดียวหรือสองบุคคลแต่เป็นคดีทั้งหมดเลยเป็นทั้งพรรคและทั้งเครือข่ายและเขาทั้งหมดครับ
ค่ะ ของทั้งระบบเลยนะคะอย่างที่อาจารย์วีรพัฒน์ได้เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกว่าเป็นการไต่สวนซึ่งศาลเองก็ต้องรับฟังความคิดเห็นจากหลายๆฝ่ายอย่างนี้คล้ายๆกับการประเมินว่าการวินิจฉัยที่ออกมาจะต้องกลางๆเพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับได้หรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ครับระบบไต่สวนหมายความว่าศาลเนี่ยมีหน้าที่ในการต้องไปซักถามไปแสวงหาข้อเท็จจริงด้วยไม่ใช่นั่งฟังเฉยๆไม่ใช่นั่งอ่านเฉยๆอย่างเดียวแต่ถามว่าโดยหลักนิติศาสตร์แล้วนะครับอันนี้คือพูดแบบตามหลักการเลยนะครับศาลจะไปตัดสินโดยนึกเสมือนประหนึ่งตัวเองไปเล่นการเมืองซะเองว่าอยากให้การเมืองที่ควรจะเป็นอย่างไรเนี่ยความจริงนักนิติศาสตร์เนี่ยถูกสอนมาว่าเราจะต้องทำใจ ให้ปลอดจากการเมือง คือหลักกฎหมายว่าอย่างไรก็ตัดสินไปอย่างนั้น แต่ถ้าจะพูดแบบนักนิติศาสตร์สมัยใหม่ที่เขาบอกว่าเป็นนักนิติศาสตร์เชิงแบบสัจจนิยมเนี่ยนะครับ realism เนี่ยนะครับก็คือผมคิดว่าคดีนี้เนี่ยมันหลุดพ้นไปจากหลักนิติศาสตร์เพียวๆหลักนิติศาสตร์อย่างเดียวเนี่ยไปตั้งแต่วันที่ศาลรับคำร้องแล้วแหละหลุดไปตั้งแต่วันนั้นแล้วครับคือถ้าเกิดเอาตามหลักจริงๆเนี่ยต้องไม่รับคำร้อง แต่เมื่อศาลรับมาแล้วเนี่ยมันคงมีเหตุผลในเชิงที่ไม่ใช่กฎหมายเข้ามา คราวนี้ผมอยากจะเสนอนิดนึงว่าผมเห็นด้วยมากเลยที่ท่านอาจารย์เอกชัยพูดเมื่อกี้ว่าคำวินิจฉัยฉบับนี้นะครับวันศุกร์นี้ออกมาอย่างไรเนี่ยจะเป็นตัววัดสิ่งที่สังคมจะมองศาลไปอีกนานนะครับวิธีง่ายๆครับคุณณัฐาครับถามซิว่ามันเคยมีเรื่องอะไรคล้ายๆกันที่ศาลชุดนี้ชุดเดียวกัน9ท่านวันนี้มีเหลือ8ท่านเนี่ยเคยตัดสินไว้หรือเปล่าในอดีตที่เอามาสร้างมาตรฐานเดียวกันได้ผมยกตัวอย่างสั้นๆ3ตัวอย่างสมัยพรรคประชาธิปัตย์มีคดีจะยุบพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับใช้เงินกองทุนพัฒนาการเมืองผิดหรือถูกเนี่ยโอ้โหพวกเราก็ติดตามไต่ว่าไต่สวนไปเดือนหนึ่งจะผิดหรือไม่ผิดปรากฏว่าวันสุดท้ายวินิจฉัยบอกว่าผิดไม่ผิดไม่บอกแต่การกระบวนการยื่นคำร้องเนี่ยผิดขั้นตอนของกกต.จำได้ไหมครับเกิน15วันก็มี ประธานกกต.นะครับมีมติไม่ถูกต้องบางอย่างก็มีบอกว่าประชาธิปัตย์ผิดหรือไม่ไม่รู้แต่ยื่นมาผิดก็ไม่รับพิจารณาฉันใดฉันนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าผิดขั้นตอนอัยการสูงสุดก็น่าจะต้องรักษามาตรฐานเดียวกันมาตรฐานอีกข้อหนึ่งเนี่ยนะครับข้อที่2บอกว่าสมัยประชาธิปัตย์แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเพื่อไทยก็ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ไปตรวจสอบไม่ได้หรอกเพราะมาตรา 291 เป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงอันนี้สมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลก็ใช้หลักการเดียวกันนี่บอก 291 เฉพาะเจาะจงก็ไม่น่าจะ 68 เนี่ยมาปะปนกันสั้นๆสุดท้ายนะครับสมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ยนะครับสวเรืองไกรเวลานั้นไปฟ้องบอกว่าคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งนะครับเพราะไปทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ปรากฏศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้แหละครับบอกว่าไม่รับคำร้องเพราะว่าสิ่งที่คุณเรืองไกรกล่าวมาเป็นการคาดคะเนเป็นการตั้งข้อสงสัยเป็นการขอให้ศาลไปแสวงหาพยานหลักฐานเอาเองโดยที่คุณไม่ได้มีข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมาให้ศาลดูฉันใดฉันนั้นครับวันนี้เนี่ยศาลก็ควรใช้หลักการเดียวกันว่าก็วันนี้เนี่ยก็คาดคะเนพลเอกสนเจตบุญถนอมท่านก็รับเต็มปากว่ามันเป็นการคาดคะเนสำหรับท่านเป็นการจินตนาการสำหรับท่านแล้วเหตุไฉนศาลจึงไม่ควรรักษามาตรฐานก็ควรถูกไหมครับประชาธิปัตย์3คดีกล่าวมามาตรฐานเป็นเช่นนั้นก็อยากจะให้คดีนี้เนี่ยรักษามาตรฐานเดียวกัน
อาจารย์ตระกูลเห็นด้วยไหมคะ
ผมยังไม่มองในลักษณะแบบนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องทางกฎหมายนะครับผมไม่ได้เชี่ยวชาญแต่ผมมอง ในเรื่องของการที่จะตัดสินที่13เนี่ยมันคนละกรณีกับเรื่องที่แล้วมาเพราะว่าองค์ประกอบ ของเหตุ มันต่างกัน แล้วก็ขนาดของเหตุมันต่างกัน นะครับเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้มองถึงเป็นเรื่องของการจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อใครอะไรหรือไม่อย่างไร ผมมองว่า ระบบของเราทั้งระบบเนี่ย ในขณะนี้ เราจะเดินไปทางไหน การตัดสินของ ศาลรัฐธรรมนูญในงวดนี้ผมคิดว่าจะเกิดส่งผลกระทบต่อระบบของการเมือง ว่าเราจะวางระบบการเมืองอยู่ตรงไหนบ้าง ศาลรัฐธรรมนูญเองก็องค์ประกอบของศาลก็คือมนุษย์คือคนที่อาจต้องมีจิตใจที่อะไรต่างๆนานาอันนี้ผมจะไม่ก้าวล่วงเข้าไปก็เหมือนกับที่ท่านอาจารย์เอกชัยว่า ใจของคนเนี่ย คิดจินตนาการมันมีอคติหรือไม่แน่นอนครับผมเองมีใจคิดยังไงคุณณัฐาไม่รู้หรอกครับผมคิดอะไรนะครับแต่ว่าพอตอบภาพแล้วเนี่ยผมก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าเราจะเอาจิตที่เราคิดเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่อันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นศาลเนี่ยผมคิดว่า เมื่อศาลตัดสินเนี่ย ข้อเท็จจริงถึงกฎหมายว่าอย่างไรเหตุและผลนี่ก็มันก็พูดแบบ ที่ว่ามามันพูดได้ตลอดนะครับแต่ว่าบนสถานการณ์ณวันที่ประชุมกันตอนเช้าวันที่13กับสถานการณ์ที่ศูนย์ราชการ ที่มีคนจำนวนมาก ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
และในห้องประชุมนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ตุลาการแต่ละท่านท่านอาจจะต้องตัดสินใจเอานาทีสุดท้ายว่าท่านจะ คิดว่าอย่างไรในเรื่องนี้เพราะข้อมูล
สองเหตุการณ์จะเกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหม
ในตัวท่านผมคิดว่าท่านมีครบอยู่แล้วล่ะท่านมีครบหมดแล้วเหลือแต่ว่าท่านจะวางบทบาทของระบบและกลไกทางการเมืองไปทางไหนเพราะว่าการตัดสินคดีนี้เนี่ยเป็นคดีทางการเมือง ที่เกี่ยวข้องกับระบบและกลไกของรัฐอันนี้สำคัญมากว่าถ้าสมมุติว่าท่านยกคำร้อง การเมืองจะไปอีกแบบนึงเลยครับ เกมการเมืองมันไม่หยุดแต่มันจะเล่นไปแบบหนึ่งแต่ท่านบอกว่าหยุดนะการแก้รัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้เพราะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าท่านบอกว่าหยุดเกมการเมืองก็จะเดินอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าการตัดสินคดีในวันศุกร์นี้ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางทางการเมืองของประเทศแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดที่ท่านเอกชัยท่านกลัวนะครับที่ท่านเอกชัยท่านกลัวแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการ ประลองกำลังเพื่อที่จะหากำลังสนับสนุนกันเพื่อจะสร้างแรงกดดันให้กับศาลแต่ผมคิดว่าศาลท่านเนี่ยรับแรงกดดันเพียงพอแล้ว ท่านรับพอได้ท่านรับได้เพราะฉะนั้นผมไม่คิดถึงขนาดที่ว่าจะต้องมีการปะทะกันรุนแรงเพราะว่าเวลาเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาปีกว่าๆเราคงไม่อยากให้เกิดแบบนั้นขึ้นนะครับ
ค่ะจะวางตัวกันยังไงดีคะทางในมุมมองนักสันติวิธีผู้ร้องผู้ถูกร้องศาลเองในวันศุกร์ที่13เนี่ยค่ะ
ก็ที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าผมไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้เท่าไหร่ เกิดที่อาจารย์ตระกูลว่านี่แหละ คดีนี้ อาจจะเป็นหนึ่งในอีก100 คดีที่จะเกิดข้างหน้าพอหมดคดีนี้ก็มีคดีใหม่อีกเพราะจะมีการยื่นอยู่แล้วนะเพราะว่ามันไม่มีทางจบอยู่แล้วในเรื่องเกี่ยวกับสันติเนี่ยผมติดตามมา
ค่ะ
ไม่มีสันติหรอกอย่างเงี้ยไม่โอกาสเกิดยากและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้สิ่งที่เราคาดเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเกิดอย่างนี้หรือเราคาดการณ์ว่าน่าจะไม่เกิดอย่างนี้น่าจะไม่เป็นอย่างนี้อย่าลืมว่าศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ก็สร้าง กฎหมายในมิติใหม่ๆมาหลายครั้งแล้วนะที่ออกมาเป็นตำราใหม่ นะเพราะนั้น ครั้งนี้อาจจะเกิดตำราใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้นะผมว่าไม่แน่ใจเพราะนั้นการตัดสินใจยังไงออกไปวันนี้ไม่ใช่ว่าตัดสินใจวันนี้ปุ๊บวันศุกร์เนี่ยการเมืองไทยจะดีขึ้นเลยการเมืองไทยจะเลวร้ายผมไม่เชื่ออย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วผมเชื่ออย่างหนึ่ง ในของผมเองก็ว่า ฝ่ายของฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยเขาจะต้องช่างคิดและใคร่ครวญมากขึ้น การที่จะทำให้เกิดปัญหา ความเดือดร้อนและความรุนแรงเนี่ยเขาต้องคิดมากกว่าเดิมเพราะเป้าหมายมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะเขาเคยปรากฏการณ์มาแล้วว่ายุบพรรคแล้วยังไงเขาก็สู้ได้ต่อไปแต่สิ่งสำคัญที่เขาต้องการเนี่ยเป้าหมายเขาอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ในนี้แน่นอนครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นการร่วมกันฉายภาพนะคะจากมุมมองของนักวิชาการทั้ง3ท่านนะคะบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่13ทั้งนอกศาลและในศาลค่ะพรุ่งนี้จะคุยกันต่อนะคะว่าหลังจากคำวินิจฉัยออกมาแล้วบรรยากาศบ้านเมืองสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากค่ะ